คืนรู้จักหลับจากนอนกันบ้างไม่มีงานอ่ะออกกันจังแล้วกลางวันก็นอนจะใช้ไปทางไหนจะมีธุระไปทางไหนก็ไม่ได้เลยจะเรียกก็เกรงใจโตแต่ตัวสมองไม่โตไม่รู้ภาษาบอกสอนบ้างก็เตรียมกระพึกกระฟัดใส่
พูดอยู่ได้พูดทุกวัน
ขนาดพูดทุกวันยังไม่จำเลย จะทำอะไรธุระอะไรก็ไม่มีเลยจะเรียกจะอะไรก็เกรงใจ
แม่ก็เรียกได้แม่ไม่เรียกเองล่ะ
เรียกแล้วจะมาหงุดหงิดใส่แม่อีกใส่อารมณ์อีก เบื่อว่ะลูกเว้นลูกเว้นบอกคนแล้วก็เดินหนีกู
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมโน้ต แอ๊คสะเด็ด Channel นะครับวันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมมาเปิดคลิปกับแม่ผมนะครับทุกคนแสดงว่ามันต้องมีอะไรดีๆให้ทุกคนได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ผมจะวางแผนกับแม่ไว้ทุกคนว่าจะแกล้งไอ้บีแผนที่ผมเตรียมไว้ก็คือผมจะแกล้งให้แม่บ่นผมบ่นอะไรก็ได้ด่ามาเลยด่าก็ได้ให้บีได้ยินน่ะแม่อยากจะพูดอะไรก็พูดอยากจะด่าอะไรก็ด่ามีอะไรในใจปะล่ะใส่มาเลย
เยอะแยะ
<laughs> ให้บีมันได้ยินอ่ะเดี๋ยวจะลองดูว่าบีมันจะเป็นยังไงนะครับถ้ามันเห็นแบบแม่ด่าผมเยอะๆบ่นผมเยอะๆนะเดี๋ยวจะมาลองใจมันว่ามันจะช่วยผมไหมจะช่วยผมแบบเถียงแม่ไหมหรือว่ามันจะอยู่เฉยๆวะอันนี้เราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องมารอดูว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนอันนี้มีในใจยังอยากด่าอะไร
มีแล้ว
เหมือนมีเยอะนะ
เยอะแยะ
<laughs> ด่าได้แต่อย่าแบบอย่าไปด่าเยอะนะไม่ดีนะอย่าไปพูดแบบหยาบคายไม่เอานะแม่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแม่บอกกด subscribe ด้วย
กด subscribe เหรอ
ซับตะไคร้ด้วยนะครับทุกคน
subscribe ด้วยนะ
โอเคไปเริ่มแผนการกันเลยดีกว่าครับผม let's go ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแผนการกันเลยดีกว่านะครับทุกคนต้องบอกว่าบีมกำลังวุ่นวายกับการขายของออนไลน์นะธุรกิจใหม่ของเขานะครับทุกคนโอเคไปเริ่มแผนกันดีกว่าครับทุกคนไป
จะออกไปไหนกันอีกล่ะกลางคืนไม่อยากจะนอนกลางวันนี่
ก็มันมีธุระก็ต้องออกอะดิทำไมอะ
ข้าวหมาข้าวแมวรู้กับซื้อมาไว้มั่งใช้ให้แต่บอกแต่บอกให้แต่บอกทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้ภาษาเลย
หนูก็ซื้อของหนูประจำเนี่ย ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเรื่องนี้
คืนรู้จักหลับจากนอนกันบ้างไม่มีงานอ่ะออกกันจังแล้วกลางวันก็นอนจะใช้ไปทางไหนจะมีธุระไปทางไหนก็ไม่ได้เลยจะเรียกก็เกรงใจ
ก็มาทำงานกลางคืน
ทำกลางคืนหรือจะไปเที่ยวกันเที่ยวหรือเปล่างานไม่ค่อยทำกันละมั้ง
ก็ส่วนใหญ่มันก็ทำงานนั่นเอง ไม่ค่อยได้เที่ยวหรอกเที่ยวก็บอกว่าเที่ยวดิ
เงินก็ใช้กันจังไม่รู้จักประหยัดรู้ว่าหาได้อะ รู้จะเก็บกันบ้างงานใหญ่รออยู่ข้างหน้าแล้วจะปลูกบ้านปลูกช่องอีก
ก็ยังไม่ได้ใช้อะไรใช้ก็ใช้ปกติ
ไม่อยากให้ใช้
แม่จะบ่นอะไรแล้วเนี่ยนี่แล้ว มา
ไม่ได้เลยบ่นไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ชักจะเอาใหญ่
ไม่ได้ทำอะไรให้แม่เลยเนี่ย
แม่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะแค่บอกแค่สอนเฉยๆนะแค่จะบอกว่าอย่านอนไอ้อย่าเที่ยวกันมากนะกลางคืนน่ะกลางวันก็นอนหมกจะใช้อะไรก็ไม่ได้นั่นจะทำอะไรธุระอะไรก็ไม่มีเลยจะเรียกจะอะไรก็เกรงใจ
แม่ก็เรียกได้แม่ไม่เรียกเองล่ะ เออ
เรียกแล้วจะมาหงุดหงิดใส่แม่อีกใส่อารมณ์อีก เบื่อว่ะ
เรียกก็เรียกได้แม่ไม่เรียกอ่ะแล้วแม่ก็มาบ่นอะไรก็ไม่รู้
เรียกมาแล้วก็ทำหงุดหงิดใส่แม่อีก
มันก็เป็นเรื่องปกติอะคนนอนนะเนาะ
ก็บอกให้นอนกันบ้างไงกลางคืนน่ะ ออกแล้วได้เวลาออกแล้วตื่นขึ้นมาไม่ทำอะไรเลยตื่นขึ้นมาแต่งตัวออกบ้านอีกแล้ว
มันก็ต้องไปทำงานทำงานหาเงิน
รู้หาเงินน่ะหาเงินก็รู้จะเก็บไปเที่ยวทีนึงมึงก็ต้องใช้เงินแม่สอนอะรู้จักฟังมั่งรู้หากันได้ก็รู้จะเก็บกันบ้างคนมันจะเข้ามันก็มีขึ้นมันก็มีตกไม่ใช่ว่ามึงจะรุ่งตลอดเงินทองอะเก็บไว้บ้างลูกไหนมึงจะปลูกบ้านกันที รู้ว่าก็ทำคาอยู่
ก็พยายามหาอยู่แต่บางเรื่องเออมันก็ต้องใช้บ้างปะล่ะ
รู้เนี่ยแม่รู
จะหาอย่างเดียวได้ไง้อะ
รู้ใช้ดูให้มันรู้จักใช้
แม่ก็จะบ่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้
บ่นมั่งก็ไม่ได้
โตก็โตแล้วเนี่ยรู้หรอก
เออ รู้ว่าโตอ่ะโตแต่ตัวสมองไม่โตไม่รู้ภาษาบอกสอนมั่งก็เตรียมกระพึกกระฟัดใส่
พูดอยู่ได้พูดทุกวัน
ขนาดพูดทุกวันยังไม่จำเลย
แล้วเธอจะเถียงทำไม
อืม
อะไรอ่ะ
แล้วเธอจะเถียงทำไม
บอกทุกวันก็ยังไม่จะจำจะโตแต่ตัวสมองไม่โต ให้แต่แม่บอกทุกอย่าง
นี่ยังไม่ได้เถียงอะไรเขาเลย
ก็ฟังสิเธอเราเห็นเธอย้อนอยู่เนี่ยเห็นย้อนตั้งนานแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้ย้อนก็บอกว่ารู้แล้วที่เขาพูดอะก็รู้แล้วออกกลางคืนแล้วก็ออกไปทำงานกันป่ะนานๆที
ก็ให้บอกให้สอนบ้างสิมึงไม่ให้กูพูดอะไรได้เลยหรือไงแม่ละก็อยากจะบอกลูกบ้างนี่พูดไปมึงก็ทำอย่างนี้แหละแต่กูไม่อยากจะพูดอะไรพอกูไม่พูดมึงก็ว่าแม่เป็นอะไรพอพูดขึ้นมาก็อย่างเงี้ย บอกสอนมันก็ไม่ได้
ก็รู้แล้วอะ
บอกว่าเงินน่ะอย่าใช้มากแม่ก็บอกมึงออกทีนึงมันก็เงินแล้วไหมเอาน้ำเติมน้ำมันได้ไหมเติมรถได้ไหม มึงก็ต้องซื้อน้ำมันเติมรถออกมึงก็ได้ตังค์เสียตังค์แหละออกทุกวันแม่เห็นมึงออกทุกวัน
อืมแม่เขาพูดก็ถูกแหละ
อืม
เขาก็พูดจริงทั้งนั้น
บอกว่าพออยู่อยู่บ้านน่ะเพราะมันไม่มีอะไรมึงก็นอนกันบ้างไม่ใช่ว่าจ้องแต่จะออกบ้านกันทุ่มสองทุ่มไปและนู่นเข้าบ้านตีหนึ่งตีสองแล้วก็นอนหมกกัน แม่จะใช้ไปไหนก็ไม่ได้ใช้หมูหมาเหมือนกันจะทิ้งให้แม่เลี้ยงเอามาจ้างหมาแมวเป็นภาระแม่ไหม
ก็ซื้อข้าวให้มันกินป่ะ
ก็รู้ซื้อข้าวอ่ะแล้วใครเลี้ยงแม่ไหม
บอกว่าไม่ต้องเถียงแล้ว
แล้วมึงป้อนข้าวมันไหมล่ะมีแต่แม่นี่แหละให้เอาไปฉีดยาให้เอาไปตอนก็ไม่เอาไป
ล่าสุดมันก็ไปแต่งรถนะแม่ต้องห้าหมื่น
น่ะ จริงเหรอพี่
ห้าหมื่นแม่แต่หนูไม่ได้บอก
โอ้โหเนี่ยมันอย่างนี้แหละ
แต่ว่าหนูมันมันมันเยอะแล้วไงเรื่องรถอะถ้าหนูไม่บอก
อ้าว
นะถ้าเรื่องแต่งรถนี่โห เท่าไรเท่ากัน
บอกแม่ไหม
ก็มันเรื่องจริงอะไม่งั้นพี่ก็แต่งอยู่เนี้ย
ก็พี่ก็ไม่ได้แต่งอะไรก็บอกว่าทำรอบเดียวแล้วจะไปพูดกับแม่ทำไมเนี่ยแม่เขาไม่รู้นะเนี่ย
ห้าหมื่นแม่รอบเดียว
โอ้โห
ที่บอกว่าไม่มีเงินทำรั้วบ้านนะก็เพราะเหตุผลนี้
นั่นน่ะ
नीले गगन के तले।
นี่นะมันเอาไปโทซ่อมรถเอาไปแต่งรถแล้วเหรอเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหชอบรถอะ
บีไปพูดทำไมวะ
แต่งแต่งจังรถอะเงินเท่าไรเท่ากันแต่งรถอะแต่มาซื้อของเข้าบ้านนี่บนแล้วก็หัดนอนไวๆบ้าง
นอนไวอะไรอะ เล่นเกมยันตีห้าหกโมง เล่นทุกวันเล่นยันเช้า
อ้าว
เล่นจริงๆหนูหนูคนเดียวหนูบ่นไม่รู้จะบ่นไงแล้วแม่
โตแล้วโน้ตเอ้ยอายุก็เยอะแล้วลูก
มันไม่โตหรอกแม่ สมองไม่โตโตแต่ตัว
อายุก็เยอะแล้วทำไมต้องไปพูดกับเขาบอก
แล้วพี่จะมาพูดทำไมเนี่ย
อายุปานไหนแล้วลูกให้เล่นเกม
อ๋อก็มันก็ความบันเทิงเฉยๆว่างๆเดี๋ยวแม่เราคุยกันไว้เราจะทำคลิปแกล้งบีไม่ใช่หรอ
ไม่แกล้งแล้วกูจะด่ามึงแล้วมึงไปซ่อมรถเนี่ย
ทำคลิปอะไร
กูจะด่ามึงแล้วมึงเอาเงินไปแต่งรถเนี่ย
เอ้า เดี๋ยว ดู ดูคุยกับแม่ว่าจะทำคลิปให้แม่
ต้องห้าหมื่นชนะ
ก็
มึงไม่เสียดายเลยหรือไง
คุยกันไว้ว่าเออจะทำคลิปแกล้งแกล้งด่าหนู
โอ้โห
ให้บีเห็น
มึงไม่เห็นเงินเป็นกระดาษเลยนี่วะ
แล้วแล้วไปพูดทำไมเนี่ยเรื่องแต่งรถเนี่ย
เอา แล้วพี่ไม่บอกหนูก่อนหนูจะรู้ไหมล่ะ
แล้วเขาไม่รู้เนี่ยอ่ะ
ไม่เล่นกับมึงแล้วกูจะด่ามึงแล้วเรื่องรถเนี่ยแล้วกูด่าสามวันไม่จบด้วยโอ้โหมึงนี่สุด
แล้วเขารู้แล้วเนี่ยอ่ะ โอ้
อันนี้คืออะไรกันเอาคลิปอะไรกัน
ยอดเลย มันจะให้แม่แกล้งไอ้บีทำคลิปด่าแต่นี่รู้ความจริงแล้วไม่แกล้งแล้วกูจะด่ามันแล้วตอนนี้
ตอนแรกอ่ะพี่คิดว่าบีอ่ะจะดูว่าบีจะช่วยพี่บ่นเออเถียงแม่เปล่าอันนี้อะไรช่วยแม่ด่าพี่อีก
ก็เรื่องจริงอ่ะ
อ่า
เรื่องจริงแล้วหนูจะไปช่วยเถียงทำไม
เออเรื่องจริงมึงเอาเรื่องจริงมาพูดทำไม
เอาจะไปรู้ไม่บอกก่อนละเออ
แล้วแม่เขาก็ไม่รู้เนี่ย
ก็รู้แล้วเนี่ยแม่เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องรถ
แต่งแต่งรถนี่เท่าไรเท่ากันเงินเงินเงินเป็น
แล้วมันก็นานแล้วแล้วแม่ก็เพิ่งรู้
เงินเป็นหมื่นหมื่นมึงก็ไม่เคยเสียดายแค่เงินนิดเงินหน่อยทำบ้านทำครัวมึงก็บ่นให้แม่
โอ้ย
มึงนี่เป็นคนแบบ
แล้วแม่รู้แล้วเนี่ยแล้วเขาก็บ่นไม่ได้ไม่เลิก
ไม่หยุดสามวันกูก็ไม่หยุดบ่นมันอยู่นี่แหละถึงมึงหน้ามึงเป็นไรกูจะบ่นอยู่นี่แหละ
รู้อะ
ยาอ่อน
คืออะไรวะ
โตแต่ตัว
เกมพลิกเฉยเลย
กล้องอยู่ไหนไม่รู้
โอ้โห เนาะ
แม่
ทำไมไม่บอกก่อนล่ะ
จะแกล้งไอ้บีไม่ให้แม่มาบ่นหนู
ทำไมอ่ะ
มันจะแกล้งไอ้บีแม่ไม่ไม่นั่นแล้ว
ก็พี่บอกกับแม่ว่าเออเดี๋ยวจะลองลองใจบีดิเวลาแม่ด่าจะเป็นยังไงจะช่วยพี่เปล่าหรือว่าจะอยู่เฉยๆแล้วบีก็มาพูดเรื่องเอาไปแต่งรถแม่เขาไม่รู้เนี่ย
กี่ครั้งแล้วมึงแต่งรถเนี่ย
น่ะบ่นแก
ไม่เกี่ยว
คันนั้นกับคันนี้
น่ะ
ไม่เกี่ยวหนูไปแล้วหนูทำของ
กลายเป็นแม่หัวร้อนไปเลยคนเนี้ย
หนูไม่เกี่ยวหนูแพ็คของอ่ะ
โอ้แซ่บจริงๆ
มึงไม่จะได้เงินจัง
ไปพูดซะแล้วอ่ะ
รถลา แม่บอกมึงกี่ครั้งแล้วมึงจะแต่งไปถึงไหนมึงก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วมึงก็โตแล้วมึงก็แก่แล้ว
โคตรเศร้า
สมองไม่มีเลยแก่แต่ตัว
พอแล้วแม่ไม่ต้องบ่นแล้ว
จะบ่นมึงอยู่นี่แหละมึงเข็นรถมึงเห็นมึงกูจะบ่นมึงอยู่นี่แหละกูจะได้เงินกูต้องห้าต้องห้าหมื่นมึงนี่เนาะมึงนี่เนาะโน้ตไอ้สมองมึงนี่เนาะ
จะแกล้งไอ้บี
มึงจะได้เงินบ้างไหมมึงเอาไปต้มไปแต่งอะฮะจะได้บ้างไหมแล้วแม่ให้มึงซื้อของเข้าบ้านทำรั้วเก็บเงินไว้บ้างนะลูกซื้อข้าวหมานะลูกมึงบ่นหมดอีกแล้วเหรอแม่เนี่ยไอ้มึงแต่งรถล่ะเป็นหมื่นๆมึงก็กล้า
ยาวเลยทุกคนครับ
กี่ครั้งแล้วที่มึงแต่งน่ะแม่ไม่อยากจะว่าไอ้มึงอดไว้เนี่ยเพิ่งจะรู้ความจริงเนี่ยถ้าไอ้บีไม่บอกแม่ก็ไม่รู้อีกโง่อีก
ทุกคน เหตุการณ์ไม่ค่อยดีอ่ะ
มีลูกแบบนี้กูก็ปวดสมองว่ะจริงไม่รู้จะคิด
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ไม่ต้องกดให้มันด่ามัน
เรื่องมันผ่านมาแล้วแม่ไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวกูไปจัดการไอ้บียังพูดทำไมวะแม่กะจะให้
มุบมิบกันจังสงสัยไอ้บีจะบอกไม่ให้ไอ้บีบอกแม่เลยสิท่าจะบอกแม่นะไงแต่นี่ไอ้บีพังปากมาแล้วน่ะ
ก็ไม่คิดว่ามันจะมาพูดเรื่องนี้ไงหนูก็ไม่รู้แม่ไม่รู้อ่ะซวยเลยกูเวรกรรมแม่พอแล้วไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องบ่นแล้วคน
นะ มันน่าไหมเนี่ยมันน่าไหมเนี่ยเงินตั้งห้าหมื่นเนี่ยกว่าจะหาได้อ่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
พอกันเลยโตแต่ตัว น้องก็พอน้องอีนี่ก็เหมือนกัน
อ้าวแนนรับเองนะ
อืมงานไม่ค่อยอยากเอาเล่นแม่แต่โทรศัพท์
อืม
งานบ้านไม่เอาเลยอีนี่ก็พออีนี่
ดูเอา อืม
มีลูกสองคนนี่กูต้องปวดประสาทว่ะไม่รู้ภาษาทั้งคู่มาจากโรงเรียนไม่เคยจะช่วยอะไรแม่หรอกนั่งกดแต่โทรศัพท์ใช้หน่อยนี่ก็สะบินสะบอนงอนใส่อีกมันน่าจริงๆว่ะมีลูกนี่เบื่อมีลูกแบบเนี้ยหน้าก้มว่ะ
ดูสวยเราอีก
ผู้หญิงก็พอผู้หญิงมึนทั้งคู่ใช้อะไรไม่ค่อยอยากทำมาจากโรงเรียนไม่ทำอะไรหรอกใช้เนี่ยนั่งกดแต่โทรศัพท์แม่ก็เหนื่อยมาโอ้ย มีลูกไม่รู้จักโตนี่
โอ้ย
เลี้ยงลูกไม่รู้จักโตเบื่อนาย
ยาวเลยไป
เออ
เราอะ
ลูกเว้นลูกเว้นบอกคนแล้วก็เดินหนีกู ทั้งคู่
อยู่ไม่ได้แล้วทุกคนหูชาเลยกู
ดูเฉย
อะไรวะเนี่ย โดนด่าเฉยเลยโอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ยังไม่จบไปแล้ว